ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องรถยนต์ฟ้าใสค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมรถยนต์มือสอง สภาพดีๆ ราคาไม่แพงกันค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งการติดตามนั้นจะทำให้มีกำลังใจที่จะนำคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ มานำเสนอทุกๆวันค่ะ คันนี้เป็น isuzu d-max รุ่น SLX สี่ ประตู เครื่องยนต์ดีเซลไดเร็คฝาทอง สองจุดห้า turbo รถปี ศูนย์สี่ ค่ะ กระจกไฟฟ้า เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีเดิมโรงงานไม่มีผุ ขับขี่ทางไกลได้สบาย รถพร้อมใช้งานขายในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า สาม ห้า ห้า แปด ศูนย์ แปด ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน เข้าไร่เข้าสวน หรือค้าขายบรรทุกสิ่งของต่างๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับรถที่ทางช่องนำมาให้รับชมกัน คลิปหน้า แอดมินจะนำรถสภาพดีๆ ราคาไม่แพงมาให้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ